เคสแบบ TOR ด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าแบบเป็นคอร์สไปเป็นตรวจรับเลยไม่เป็นไรหรอก
หมายถึงพี่หยกเหรอ
คือตอนแรกอะหยกเป็น TOR แล้วหยกก็เป็นตรวจรับ
อืม
เพราะด้วยการคิดที่ว่า หยกรู้ว่าหยกต้องการอะไรหยกก็เลยร่าง TOR
อืม
แล้วตอนหยกตรวจรับหยกก็ตรวจรับว่าเขา ทำตามที่ TOR กำหนดหรือเปล่าถูกไหม
อืม
อืม ก็ เรา เรื่องของจ้างก็เป็นตัวอย่าง
อืม
อืม
ได้
ถ้าเคสนี้ คน นะ คนที่เป็น TOR ของงาน A ไปเป็นจ้าง B อย่างนี้ก็ไม่ได้สอบอะไรแล้วถูกไหมเพราะว่ามันถือว่าผ่านพ้นช่วงการกำหนดขอบเขตงานไปแล้ว
อืม
แบ่งซื้อแบ่งจ้างนี่คือเริ่มตั้งแต่ รับจ้างถูกไหม
เริ่มตั้งแต่อะไรนะ
เริ่มตั้งแต่รับจ้างถูกไหม
อ๋อใช่ใช่